ว่าชอบนะครับประทับใจในผลลัพธ์มันจริงๆนะครับน้องโก้ก็เลยไปได้เจ้าตัวนี้มานะครับเหมาะสำหรับคนที่มีผิวมันแล้วก็เป็นสิวนะครับ ฮัลโหล สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearry กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมาเห่อไอเทมนะครับที่น้องโก้นะครับเพิ่งจะได้มานะครับแล้วก็น่าลองน่าใช้มากๆนะครับจากแบรนด์ Dermasensa นั่นเองนะครับหลายคนนะครับอาจจะเห็นน้องโก้เนี่ยพูดถึงแล้วก็รีวิวถึงเจ้าตัวนี้บ่อยกันแล้วนะครับนั่นคือเจ้าตัว dermasensa alpha p นะครับเป็นไอเทมเด็ดที่น้องโก้เนี่ยชอบใช้มากๆนะครับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมาเห่อไอเทมอื่นๆนะครับที่น้องโก้ได้มาหลังจากที่ได้ลองเจ้าตัวนี้แล้วชอบนะครับก็เลยไปถอยเจ้าตัวอื่นมานะครับให้ดูกันนะครับว่ามีตัวไหนเด็ดตัวไหนน่าสนใจมากนะครับก่อนจะไปชมนะครับน้องโก้ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับถ้าใครกดเรียบร้อยแล้ว ติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับเอาละครับถ้าอย่างไรนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับแบรนด์ Dermasensa เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเป็นแบรนด์นะครับที่มีการคิดค้นนะครับแล้วก็วิจัยนะครับจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับแพทย์ทางผิวหนังโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งเขาทำแบรนด์ออกมานะครับมีผลิตภัณฑ์มีสกินแคร์หลากหลายอย่างนะครับที่ใช้แล้วก็มีสาร active ดีๆนะครับแล้วก็เห็นผลลัพธ์ได้อย่างดีมีประสิทธิภาพมากๆนะครับซึ่งตัวนะครับที่น้องโก้เคยใช้แล้วก็รีวิวให้กับคุณผู้ชมบ่อยๆนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้เขาคือ Dermasensa Alpha P นะครับเป็นตัวที่ทำให้ผิวของเรานะครับมีความกระจ่างใสนะครับแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวเนี่ยอย่างอ่อนโยนให้ผิวดูเรียบเนียนนะครับดูกระจ่างใสลดพวกริ้วรอย จุดด่างดำนะครับพวกรอยสิวต่างๆ ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับน้องโก้ติดใจเจ้าตัวนี้นะครับใช้ได้มาประมาณจะครึ่งขวดแล้วนะครับประมาณนี้แล้วนะครับแต่เรื่องมันมีอยู่ว่านะครับน้องโก้นะครับได้ติดใจเจ้าตัวนี้นะครับนั่นคือไอเจ้าตัว
หลังจากติดใจ
Dermasensa Alpha P ที่น้องโก้เนี่ยได้ใช้อยู่นะครับแล้วรู้สึกว่าชอบนะครับประทับใจในผลลัพธ์มันจริงๆนะครับน้องโก้ก็เลยไปได้เจ้าตัวนี้มานะครับนั่นคือเจ้าตัว Dermasensa นะครับเป็น C Super Serum นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับมันเด็ดตรงที่ว่าส่วนผสมของเขานะครับเขาบอกว่ามันเป็น 20% นะครับวิตามินซีเข้มข้นนะครับจาก L ascorbic acid นะครับที่ช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวหน้านะครับมีความกระจ่างใสขึ้นนะครับลดเลือนในเรื่องของริ้วรอย กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับแล้วก็สรรพคุณของวิตามินซีมันดีมากๆมันเยอะมากๆนะครับแล้วก็ความเข้มข้นเท่านี้นะครับน้องกุ๊กก็เลยน่าใช้น่าลองนะครับก็เลยไปได้เจ้าตัวนี้มานะครับแต่มันก็ยังไม่จบอีกครับคุณผู้ชมหลังจากที่น้องโก้ได้เจ้าตัวนี้มาเห็นว่าเอ้ยตัวอื่นมันก็น่าสนใจไหนๆเอามาก็เอามาทั้งเซตเลยแล้วกันนะครับต่อมานะครับน้องโก้ก็เลยไปได้อีก 2 ตัวนี้มานะครับนั่นคือเจ้าตัว cleanser ของเขานะครับแล้วก็เจ้าตัว oil free moisturizer นะครับสำหรับเจ้าตัว cleanser ก่อนนะครับน้องโก้ยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะครับเจ้าตัวนี้เขาบอกว่า เขาเคลมไว้เลยว่าเป็น cleanser นะครับทำความสะอาดผิวหน้ากำจัดสิ่งอุดตันในรูขุมขนนะครับที่ควบคุมความมันแล้วก็ความทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกนะครับเหมาะสำหรับคนที่มีผิวมันแล้วก็เป็นสิวนะครับเขาบอกว่ามันเป็น cleanser ที่มีส่วนผสมของ AHA แล้วก็ BHA นะครับช่วยในการผลัดเซลล์ผิวได้อย่างอ่อนโยนแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดการอุดตันของสิวนะครับก็เลยเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวนั่นเองนะครับน้องโก้ก็เลยไปได้เจ้าตัวนี้มาเพิ่มนะครับซึ่งมันเป็น cleanser ที่ดูน่าใช้มากๆนะครับนี่เป็นขวดสีขาวแบบนี้นะครับเขาชื่อว่า Active นะครับ Clearing Cleanser AC Plus นั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เป็น cleanser แบบนี้นะครับน้องโก้ก็เลยไปได้เจ้าตัวนี้มาเพิ่มนะครับและอีกตัวหนึ่งที่น้องโก้ได้มาเพิ่มนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Dermasensa A Plus E นะครับ Oil Free Moisturizer นั่นเองนะครับตัวนี้เป็น Moisturizer ที่เขาบอกว่าปราศจากความมันนะครับมีส่วนผสมของวิตามิน A แล้วก็วิตามิน E นะครับสารสกัดจากทะเลนะครับแล้วก็เปปไทด์ช่วยผิวเนี่ยนะครับมีความอ่อนนุ่มมีความเนียนนุ่มกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเหมาะกับทุกสภาพผิวนะครับโดยเฉพาะคนที่ผิวมันแล้วก็เป็นสิวอีกเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ผิวมันเป็นสิวนะครับสำหรับเจ้าตัว Moisturizer นะครับเขาก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับหลอดเขาก็จะดูน่าใช้เหมือนกันนะครับแล้วก็เจ้าตัวเนื้อ Moisturizer นะครับเนื้อค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวน้องก็จะลองให้ดูนะครับว่าเนื้อเป็นอย่างไรเนาะนี่เนื้อของเขาจะเป็นเนื้อขาวๆใสๆแบบนี้นะครับแล้วก็เกลี่ยได้ง่ายนะครับให้ความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะครับแล้วก็ อาจจะมีกลิ่นนิดนึงนะครับอาจจะไม่ น้องก็มันไม่มีกลิ่นนะครับ <laughs> มันไม่มีกลิ่นนะครับไม่ใช่กลิ่นนิดนึงนะครับต้องบอกว่ามันไม่มีกลิ่นเลยนะครับแล้วก็ซึมลงสู่ผิวได้หมดแล้วนะครับนี่คุณผู้ชมแล้วก็ไม่เหลือความมันวาวไม่เหลือความเหนียวเหนอะหนะไว้เลยนะครับน่าใช้มากๆนะครับทั้ง3ตัวนี้นะครับน้องโก้ต้องบอกเลยว่านะครับน้องโก้ได้มาไม่พร้อมกันนะครับเพราะว่าเห็นตัวนี้น่าใช้ไปสอยตัวนี้มาต่ออะไรประมาณนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเห่อนะครับไอเทมใหม่นะครับที่น้องโก้ไปสอยมานะครับจากแบรนด์ Dermasensa นะครับทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันนะครับ3ไอเทมนี้นะครับเดี๋ยวน้องโก้จะมาแชร์ผลลัพธ์ให้ฟังนะครับในภายหลังว่าน้องโก้ใช้แล้วรู้สึกอย่างไรนะครับมีผลลัพธ์มีความเปลี่ยนแปลงกับผิวอย่างไรบ้างนะครับยังไงก็คอยติดตามชมกันให้ดีนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก่อนจะไปนะครับอย่าลืมนะครับว่าเราต้องกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้น้องโก้ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย